น้องสาวเห็ดหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง ต้มใส่หมู ต้มใส่หมูพี่น้อง
ซื้อใส่หมูมาต้มพี่น้องเอ้ยไปตลาดมาก็ได้
แม่ไปซื้ออั่วหมูมันน่ะนั่นอั่ว อั่วเลือด
มากับน้องสาวเป็นคนต้มอั่วเลือดกับใส่หมูซื้อมาให้
ไปตลาดมาซื้อใส่หมูมาต้มพี่น้อง
คือบ่สุกขนาดเริ่มมาต้มตื่มเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปหอม
จักเพิ่นใส่เพียงแหน่ดอกได้กลิ่นหอมก็เลยย่างมาถ่ายพี่น้องเอ้ยย่างมาถ่ายน้องสาว
ใส่ข้าวข้าว
สบายดีพี่น้อง มาเริ่มมากินตำหุ่งกันนะพี่น้องแล้ววันนี้ตำหุ่งลอยฟ้าพี่น้องมาอีกแล้วเหมือนว่า
ลอยฟ้าหรือลอยพื้น
ลอยพื้นแล้ว
ลอยพื้น
ความแซ่บยังเหมือนเดิมพี่น้องเลย้
ให น้องเคยกับน้องสาวอันลงครัวเด้อพี่น้องเด้อ โชว์ฝีมือให้ป้ากิน
พริกนะ พริกกับกระเทียมผมเลยพี่น้อง
สิตำบักหุ่งหั่นน่ะ ทางเมียละซอยหอมสิใส่อันต้มนี้
ซอยหมดเลยเพราะว่า มันอันนั้นใส่ตู้ไว้หลายมันมันมาก
สิได้เข้าไปในเมืองอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่
น้องสาวกับน้องเคยอยากกินปลาหมึกอีกแล้วไปซื้อปลาหมึกมาให้กิน
เฮ็ดเมนูหยัง
จักน้ำน้องเคยจักเพิ่นเสร็จเมนูหยัง
พาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ว่านี่เป็น ฝีมือสาวน้อมวานเนี่ยแต่ว่าตอนตอนเย็นนี่จะเป็นฝีมือว่าแพทย์เนี่ย
สาวนกก็ได้ซอยอั่วเลือดพี่น้อง
หมุนมาเลยพี่น้อง มันแตกเนาะ
ต้มโดนผดบ่
บ่อันนี้มัน บาง
พี่น้องวันนี้สิมาใส่ ผงชูรสพี่น้องเลย ผงชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลายนี่พี่น้องเลยใส่ซองไปเลยนะ จะนัว
แม่ครัวพ่อครัวพี่น้องเอ้ยน้องเคยกับเฮียนปรุงแต่งมาแมันบ่
แม่นแม่นเรียน สองปีพี่น้องเลย
ซอยกันขนาดนี้ ซอยใส่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น โดนเลยนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินนี่โทรบอกเอ้ยว่าซื้อใส่หมูมาในเด้อว่า ต้ม
ต้มใส่หมูกินกับตำหุ่งก็สุดยอดเท่านั้นแล้ว
สด แม่น
ต้มเอาได้บ่ได้ปิ้งได้แบบนี้ได้ ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง
อืม ใส่ประมาณสองอย่างเค็มพี่น้องมันยังบ่เปลืองพี่น้อง
ป้าอย่าว่าสั่นได้ป้าบ่กินน้ำได้
ความจริงแล้วก็แซ่บ
<laughs> เขาเว้านั่นน่ะป้าบ่ได้กินน้ำได้ ต้องจับหกให้แล้วเพราะว่าน้องเคยนี่มักเอาลอยมันยังดอก
ชิมก่อนพี่น้อง
<laughs> ลอยพื้น
ชิมรสชาติก่อน
แซ่บบ่
จางพี่น้อง
อืมยังจางอยู่ได้สองบ่วงประเดจางว่าซั่น
ปลาแดงคือนัวใช่ปะ
นะ เป็นนวลผงชูรสบ่บ่แพง
นัวพี่น้องเนี่ย
<laughs> ว่าอยู่
เอา
โย่
ป้าลีลาน้องเคยพี่น้อง
เออเหี่ยบ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> สิหัวจะได้ผู้เป็นป้าแต่แม่นเพียงดอก
ตำพี่น้องกันเลย
ได้กินส่วนหนึ่งเหี่ยส่วนหนึ่งพี่น้อง
นั่นแหละ อันนี้ลอยพื้นหรือลอยผ้า
ลอยฟ้าพี่น้อง
แต่น้องเคยว่าลอยผ้าได้ป้าว่าลอยพื้นได้
หอมห้าเลยเนี่ยคือแซ่บห้าเลย
ลีลาโซ่ขนาด
หากินได้ห้าพี่น้องเอ้ยไป
บ่บ่บ่โซ่อันอันอันดึกสากไหนบ่
ยาเนี่ยยาอันนี้มันที่หน้าผากใช่ปะ
<laughs> ยังติดหน้าผากฮะ
สงสัยเคยได้นี่ เพิ่นเพิ่นเคยโยนแล้ว โดดลงมาใส่หัว
เอาไปเบิดละขกค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรซีมนะ
แซ่บแซ่บ
อืมตำเองย่องตัวเองบ่นี่
เรื่องเลยพี่น้องอ๋อ
<laughs> ซีมมึงดูเอาให้เมียทดสอบดู
ตำเอง ตำเองแซ่บเอง
นก ทดสอบเนี่ย
เอา ทดสอบเนี่ย
อืม
เป็นอะไร เอ้าเมียนานตอบแค่บัดนี้ มีหูอื้ออีก
เผ็ด
โอเคบ่
แล้ว
แสดงบ่อยากปานใดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสีหน้าคำตอบเนี่ย
น้ำตาล
เออเอาขาดอย่างหนึ่ง
น้ำตาลลูก
วันนี้ก็แล้วแหละจ้า อันนี้ก็โต๊ะอันนั้นต้มมันอั่วอัน อั่วเลือดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ต้มใส่ต้มใส่น้ำกัน
อ่ะ
สดตำบักหุ่งอันน้องเคยนี่มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันข้าวเที่ยง
สบายดี
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าวกันได้ไหมน้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องครับท่านว่าข้าวเช้ายังไม่ได้
สบายดีจ้า
เจ้าเที่ยวเฮ็ดดินอยู่
จะทำหุ่นเลยเลยโอ้ยปวดเลย
ไม่รู้ว่า
มาที่ลูกมาไกลแม่
ตำหุ่งลอยฟ้าบ่เนี่ย มาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งเด้อจ้า
กินข้าวจ้ากินข้าวเด้อ ฮ้อน ฮ้อนลูกเอ้ย
โอ้
เอา
อืม หัวข้าวประดับดินแน่นอนมื้ออื่นยายห่อข้าวนะ สี่โมงเช้า
เอาแสดงว่าเขาต้องห่อข้าวต้มมื้อนี้ติซะ
บ่เป็นมื้อสี่โมงเช้าน่ะเป็นเป็นมื้อของวันจันทร์น่ะนะ เฮ็ดเอาเฮ็ดวันอาทิตย์ เฮ็ดเป็นมกเป็นมกเขาจะใส่อย่างสั่งให้นะให้พวกแม่เขากินน่ะนะเพิ่นเสียไปแล้ว
เอาแล้วก็ใส่บาตรแล้วแรงมา
เออตื่นเช้ามาก็ใส่บาตร
อ่าเขาก็ต้องห่อขนมแล้วสักมื้อนี้
อาทิตย์พูนห่อ
เฮ็ดพร้อมกันเลยห่อข้าวกับอันนั้นก็ เวลาห่อข้าวเขาไปแล้วเจ้าห้าใส่ข้าวไว้
อืมเขาเจ้าสิเฮ็ด
ตื่นมาสี่โมงเจ้าก็มายาย
ต้องมีเยื่อกมีมันจังซี่แหละคือเขาเจ้าเฮ็ดอันไหนตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเฮ็ดเก้าอย่างหั่นแหละเก้าเยื่องหั่นแหละ
อืม
ใส่ปลาโต้งแล้วก็จุบใส่จุบใส่แล้วก็ห่อ
สี่โมง
เขาเจ้าสิยายให้พ่อเจ้ากินตลาดให้กินน่ะเขาเฮ็ดบ่ใส่ใบตองพ่อแม่เฮาบ่ได้กินใส่โพมหั่น
ตลาดก็มีขายบ่
อืม
ให้ไปตอง
เอาเขาก็ไปซื้ออันโตที่เขาเฮ็ดไว้แล้วแล้วเขาก็มาใส่ใบตองเอา
เออไปใส่ใบตองเอาเขาเจ้าจะเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเขาใส่บ่ยามมันบ่ครบ อันถ้าพ่อเฮาอยากกินหยังเฮาก็ซื้อใส่แต่เพิ่นยังบ่ตายหั้นนะพ่อแม่เฮาอยากกินหยังแต่เพิ่นยังบ่ตายเฮาก็ซื้อใส่จังซี่หั้นนะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮา พวกเขาซื้อเฮ็ดขายนะเขาเฮ็ดประหยัดเอ้ยเขาจะยัดแต่เงินไปซื้อเขาใส่เครื่องบ่ครบอันนี้เราซื้อเองแล้วเรากินครบก็นะ
มีป่าคือปลาทูนึ่งคือคือ
มื้ออื่นตอนเช้าบ่
เนาะนึกใส่ได้หน่อย
มื้ออื่นไปโลดตลาดตอนเช้ามื้ออื่นวันอาทิตย์นะ
แต่วันจันทร์เขาลง
เฮ็ดเอามันสบายดีกว่า
แต่วันจันทร์เขาลง
เออตอนแรกเออเออตื่นเช้ามาเป็นวันจันทร์สี่โมงเฮามุกปยาย ลูกปยายตอนเช้า
แสดงเขาเตรียมมื้ออื่น
เออเอาเตรียมมาอื่น สำคัญกว่าหมู่แม่นเฮาเข้าประดับดินแต่ท่านก็บ่ได้สำคัญมีแต่ไปใส่บาตรซื่อ
เนี่ย
สำคัญที่สุดแหละพ่อแม่
อืม เลี้ยงหมู
เอาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวเลยพี่น้องนะ
แซ่บแต่ต้มไข่นี่นะ หอม
หอมตัวสิไปกินหมดบ่ ก็หอมนะ
เอ้ยเอือบผักแน่แล้วเอ้ยเอือบว่าสิปิ้ง
หอมแซ่บ
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นต้มเอา
หอมเนาะ
ยันน้ำเย็น
หอม
มาลูก
หอมเครื่องเคียงแซ่บ
เครื่องที่ปิ้งค่ะ
เออ คือแบบสมุนไพรอะนะ
แซ่บ แซ่บอะไรจ้ะ
ใส่ตันครับ
โอ้หนาสิ
ยำเสตันเนาะ
หนาสิเห็ดได้นี่แต่เฮิงเนาะ
นี่โอ
โอ้โห้ ใส่ตันเลยยำ
อืมแซ่บนะยำเสตัน
ยำปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้แล้ว
มามาพี่น้อง
มาเด้อจ้า ตำหูเลยพระเอาเพชรขนาดพี่น้องแซ่บแซ่บใส่เลย
อยากทำหมูเข่า
กินน้ำหมู เพื่อน
เข้าเที่ยงอันนี้พี่น้องมันสิบเอ็ดโมงอ่ะ
เขาเที่ยง
อืม
เขาเที่ยงเขาเช้าเหมือนกันเลย เพื่อนก็สะอาด น้องสาวเมียนก็เช้า
พี่น้องคนใดยังบ่ได้กินข้าวมาเด้อพี่น้องก็ถ่าย
เชิญข้าวกันนะ เรียนท่านพาเพิ่นไปตลาดมา ทางไปซื้อใส่หมูกับอันนั้นมากิน
จะอยู่ทางใด
ข้าวเย็น
ลุงอ่อน
กินข้าว ข้าวเย็น คือฝนตกลงพี่น้อง เช้าเนี่ยฝนตกแต่เช้า
ว่าจะชวนมาแกงหน่อไม้พี่น้องสามสี่โมงแรง
ไม่เลยเนาะ
แกงหน่อไม้ไล่
แซ่บได้เป็นอะไร
อืม
มาผม
ซอยหมูสามชั้นใส่ตรงไหน
ถูกเอาเลย
คือเปล่าบงบงบงแซ่บ
นี่เป็นว่าหมุนเป็น
แซ่บบ่ลูก กินอะไร
ดูกันออก
หมูต้มแซ่บหมูต้มเทิงแล้วใส่
แซ่บแล้ว
แซ่บเบิด
เฮ้ยต้มแซ่บก็ได้เนาะต้มยำมา
แล้วแต่เฮาอืมเฮ็ดต้มแซ่บก็ได้
ต้มแซ่บใส่
อืมแล้วแต่เฮาประยุกต์เอาแซ่บเบิดเฮ็ดก็ได้ประยุกต์เอาได้แล้วแซ่บเบิดนะ ซื้อมานะ หาซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ด
เอาข้าวคั่วใส่ พริกป่นใส่แซ่บๆเลย
มีเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยสุดโป๊กเลยนะ
แซ่บ
แต่หมอสินค้าเสื้อข้าเนี่ยเดี๋ยวร้อง มากก็ได้เอา
อันบ่มีไม้โทรบ่เป็นแซ่บพี่น้องเลย
มันเป็นแซ่บ
อืม
กินทั้งใบโท
มันโทเป็นแซ่บบ่
ไม่เอกไม่โทรนะ
แต่ว่ามีมีไปโทรมันก็บ่มันบ่แซ่บเลยนะ
แม่ไม่โทรคำบ่มีแม่ตีแม่จักรวาลก็ขาดบ่ได้อีก มันมานำกันคู่กัน
แม่น บ่มีบ่
เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ทีมงานของ ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายขอบใ
บาย
คลิปนี้น้องลุง
สบาย
จ
ขอลาไปก่อนนะจ้ากดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยเลยจ้าบ๊ายบาย
ดี
แม่จี้พ่อแอเลยนะจ้า บ่าวแพทย์สาวนุช
ฝากช่องหน่อยด้วยจ้า
สาวนอพาแกะเออสาวนอปลาแซ่บจ้า